ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE PLAY ทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้อยู่กับน้อง Forano จังคนสวยของเราค่ะแหมชมกันขนาดนี้ก็ต้องอย่าบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ไปกันเลยเนาะ ค้นหาแป๊บหนึ่งนะ อ้าวทำไมไม่เจออ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาก่อน ถ้าค้นหาไม่เจอก็ต้องหา ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะ คือแบบเพื่อนมันเยอะ แล้วก็แบบเพื่อนที่เป็นทางการก็เยอะ แล้วนี่ก็เยอะมาก โอ้ยอยู่ไหนล่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ก็เดี๋ยวส่งใจให้นิดนึงนะ ก็เพื่อนเขาก็มีน้อยๆ แล้วก็หัวใจแล้วก็มีน้อยมากนะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็เดี๋ยวเยี่ยมชมเลย ก็เป็นเซนเซนแฟนเราเองเนาะ ก็คือเมื่อกี้ไปซื้อบ้านแล้วก็แต่งตัวให้นะคะ แต่ว่าเงินไม่พอกะว่าจะซื้อกีตาร์ให้นะคะสะพายข้างหลัง แต่ว่าเงินไม่พอเดี๋ยวเราออกมาก่อนเนาะ เป็นไงหล่อไหม เดี๋ยวอยากให้มายืนแบบตรงเนี้ยยืนไม่ได้หรอคะ โอ้ยหลับไปตรงนั้นละ โอ้โห จะได้เจอหน้าแบบชัดๆไหมเนี่ย ลุกขึ้นนี่โอเค ลุกแล้วลุกแล้ว เป็นไงคะ ก็ โอเคแป๊บนึงนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวอาบน้ำแป๊บนึงนะ โอเค โอ้โห มาดูเราอาบน้ำด้วย ก็มีโทรศัพท์นะคะ มีไมค์นะคะสำหรับร้องเพลง มีหูฟังนะคะ แล้วก็มีสร้อยนะเห็นไหม แล้วก็มีชุด เสื้อกางเกงแล้วก็เป็นรองเท้านะคะ ทรงผมเนี่ย เก็บเงินอยู่นะ <laughs> คือแบบ เงินเหลือน้อยมากแล้วของเราก็โอ้โหแค่390เอง ก็ งั้นแหละ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้ถังแตกทั้งคู่เลย ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย